สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้ก็มาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ้าทุกคนเออวันนี้ฟิล์มก็มาอยู่กับเกมสาน้ำสงกรานต์จากค่ายบิซี่นั่นเองนะจ๊ะตาทุกคนจ้าเอ้ยเราก็ต้องเริ่มแล้วเลยเนาะเนาะไม่รีรอเลยละกันนะจ๊ะมาวันนี้มาด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนะเอ้ยเขาตกโดยเป็นสิบเลยละกันนะจ๊ะวันนี้เขาตกโดยเป็นสิบนะไอ้เต้านะมาไหลนอกกันดูเลยนะจ๊ะมันจะยังไงเนาะ ยังไงสองบาทตัวคุณว่าไงเออยังไงคูณสองไอ้ตาสามบาทยังไงอีกตรงนี้คูณห้าคูณสี่โอ้โหคูณเจ็ดไปเลยเจ็ดบาทได้อยู่หนามาน้อยแต่ก็ยังดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาไหลกันต่ออีกเลยยังไง ยังไงดอกนี้ไม่มาซาเรประเด็น ยังไงยี่สิบสองบาทหูตัวคุณเฮ้ย ตัวคุณเอาเรื่องนะตัวคุณเอาเรื่องใช้ย่อยนะโอ้โหเน็ตคือกระตุกแถมแม่ คูณเจ็ดไอ้ตาสี่สิบสองบาทได้ตัวคุณว่าไงต่อตัวคุณว่าไงต่อจ้าขอร้องเลยโอ้โหคูณสิบสองเลยนะถ้ามาเออเน็ตมันกรากอะ เน็ตมันกรากน่ะ ยังไงหกบาทยังไงต่อ ยังไงจ้าหูเน็ตคือกระจอกแท้ เน็ตคือกระจอกแท้เท่าไหร่ตาดอกหินเจ็ดสิบบาทโอ้โหได้อยู่มาไหลกันต่ออีกเลย มาไหลกันต่ออีกยาวๆเลยนะจ๊ะจะยังไงฟรีเข้าบอกโอ้ยฟรีเข้าเฉยเลยว่ะเฮ้ยสามตัวจุๆไปเลยจ้า มาดีมาดีสิบสองหมุนนะจ๊ะเริ่มเลยละกันนะจ๊ะเออ สงกรานต์แล้วมีคู่หรือยังจ๊ะทุกคนจ๋า สงกรานต์แล้วทุกคนมีคู่ยังยังไงหนึ่งบาทต่อคุณว่าไงเอ้ยไม่ว่าไงสัตว์โรยมาซาดมาห้าบาทต่อคุณคูณสามเออสิบห้าบาทไปเลยได้เป็นสิบก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เด้อเอาเรื่องอยู่เด้อมาหน่อยไหม มายังไง ยังไงต่อคุณโอ้ยไม่ว่าไงซะด้วยเต้าเอ้ยไอ้เต้าเอ้ยขึ้นไหลแถมแม่ ยังไง ยังไงเฮ้ย มาทำพื้ ยังไงซาเกตุ้ยเข้าอีกแล้วแต่ไม่จ่ายจ้า ฟรีเข้าอีกแล้วแต่ไม่จ่ายสิบสองหมุนมาไหลกันต่ออีกเลยจะยังไงเนาะรู้เนาะ เราไหลกันต่อเลย มายังไงอีก ยังไงโอ้โหไหลซะเหลือเกินเขาทำเพื่อฟรีเข้าทั้งทีทำไมไม่จ่ายเลยวะ ยังไง ไอ้เต้าเกินไปเออมา ยี่สิบเจ็ดบาทได้อยู่มาคูณแปดแปดบาทโอ้โหสิบสองบาทว่ะเราก็โอ้ยไม่รู้เรื่อง ยังไงอีก ยังไงอีกคูณสิบเอ็ดดอกนี้สามสิบสามบาทไปเลยสิเฮ้ยก็คิดว่าจะท้ายภาระนะท้ายไปยูยังสวยเลยมาอีกแล้วเจ็ดสิบบาทอ่ะยังไงต่อ ยังไงต่อมาพายหนึ่งร้อยสามบาทก็ถือว่าได้แล้วเมื่อกี้นะน้ำมาพายไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทโคตรตึงอ่ะได้อยู่นะมาไหลกันต่อเลย ยังไงไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะจ๋ามันจะยังไงเนาะ ยังไงโอ้โหสี่บาทได้อยู่นะยังไงอีกจ้าไหลกันต่ออีกเลย มาดิหกบาทได้อยู่นะคุณแปดจะมาไหม มาดิคนแปดมาว่ะสี่สิบบาทโคตรสวยยังไง ยังไงโอ้โหห้าสิบบาทไปเลยตึง ตึงเป้าตึงเป้ามา เราไหลกันต่ออีกเลย เราไหลกันต่ออีกเลยมันจะยังไงนะจ๊ะรู้จ๋ายังไงสิบสองหมุนอีกแล้วสเก็ตตุ้นเข้าอีกแล้วว่ะเฮ้ย แม่งสเก็ตตุ้นเข้าอีกแล้วเข้าแต่ไม่จ่ายแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อ เข้าแต่ไม่จ่ายแบบนี้ก็ไม่เอาเด้ออีลา จ่ายเลยเถอะขอร้องขอร้องขอร้อง ยังไงหกบาทคูณสามเออดอกนี้สิบแปดบาทโคตรสวยยังไงอีกจ้าเต้าเอ๋ย ยังไงอีกจ้าไอ้เต้าเอ๋ย ยังไงอีกไอ้เต้า ยังไงสี่สิบบาทเองเหรอมาเหลือสามหมุนว่าไงต่อ เออคูณสิบห้าบาท ยังไงตัวคูณโคตรเอาเรื่องคูณสิบสองโอ้สิบสองบาทได้อยู่เด้อมาตัวคูณครั้งนี้โอ้โหแต่ไม่จ่ายว่ะสุดท้ายท้ายภาระเฮ้ยไม่น่าพูดเลยว่ะไม่น่าพูดว่าท้ายภาระเลยฟรีเข้าแต่แม่งไม่ค่อยจ่ายให้เลยนะจ๊ะจ๋าเออมาสิบห้าบาท ยังไงอีกโอ้โหสิบห้าบาทนะจ๊ะนะจ๊ะเออเอเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะคนจ๋าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าจ๋าบ๊ายบายจ้า